สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูฮันนี่อีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยสัตว์โลกผู้น่ารักค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูฮันนี่จะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ เอ๊ะเด็กๆ อยากทำกิจกรรมศิลปะไปพร้อมกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ อยากรู้ว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำอะไร และอยากทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทบทวนทำเบนยิมเพลงอึ่งอ่าง พร้อมกันก่อนนะคะเด็กๆ เบรนยิมเพลงอึ่งอ่าง อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะกลายเป็นมดอาหารอึ่งอ่าง เราทวนเนื้อเพลงกันไปแล้ว คราวนี้เรามาร้องเพลงพร้อมกับทำท่าไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะเด็กๆ ให้เด็กๆยกมือขึ้นมา และร้องเพลงพร้อมกับทำท่าทางประกอบไปพร้อมกับคุณครูนะคะ 1 2 3 อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะกลายเป็นมด อาหารอึ่งอ่าง อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ อึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่งมันนั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะกลายเป็นมด อาหารอึ่งอ่าง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้ ก็คือกิจกรรมต่อเติมภาพตามจินตนาการค่ะ กิจกรรมต่อเติมภาพจินตนาการ เป็นรูปสัตว์ที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ก็คือ 1. ดินสอ 2. สีไม้ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้สีเทียนก็ได้นะคะเด็กๆ 3. แก้วน้ำ หรือว่าขวดที่มีลักษณะฐานเป็นรูปวงกลม 4. กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษสมุดที่เด็กๆมีก็ได้นะคะ การต่อเติมภาพตามจินตนาการนะคะ คุณครูจะกำหนดรูปทรงเลขาคณิตมาให้เด็กๆค่ะ โดยมีรูปทรงวงกลม สามเหลี่ยม ครึ่งวงกลม และก็วงรี ให้เด็กๆนำรูปทรงเลขาคณิตเหล่านี้นะคะ มาต่อเติมเป็นรูปสัตว์อะไรก็ได้ ที่เด็กๆนั้นชื่นชอบ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการเริ่มต้นการต่อเติมภาพตามจินตนาการนะคะ คุณครูก็ขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองนะคะ หาแก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำที่มีลักษณะตัวฐานเป็นรูปวงกลม มาวาดเป็นรูปทรงวงกลมในกระดาษ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นให้เด็กๆก่อนนะคะ เมื่อได้เป็นรูปทรงกลมแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนำภาพรูปทรงเลขาคณิตนะคะ มาต่อเติม ต่อจากรูปวงกลมรูปนี้นะคะ ให้กลายเป็นรูปสัตว์ ตามจินตนาการที่เด็กๆชอบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มารู้จักกับกิจกรรมเลือก ซึ่งมี 2 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 1 ก็คือ มีวัสดุอุปกรณ์แบบนี้ค่ะเด็กๆ มีสี มีกระดาษ แล้วก็มีดินสอ เด็กๆพอจะทายกันได้ไหมคะว่าคือกิจกรรมอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือกิจกรรมวาดภาพระบายสีตามจินตนาการนั่นเองค่ะเด็กๆ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างการวาดภาพระบายสีตามจินตนาการค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมเลือกกิจกรรมที่2นะคะเด็กๆ มีวัสดุอุปกรณ์ก็คือ แบบนี้ค่ะ แท่งสี่เหลี่ยมเป็นสีสี เด็กๆพอจะทายกันได้ไหมคะว่าคืออะไร ดินน้ำมันนั่นเองนะคะเด็กๆ กิจกรรมเลือกก็คือ การปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการค่ะ และนี่นะคะก็คือ ภาพตัวอย่างการปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการนะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาทวนกิจกรรมพร้อมกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้คุณครูให้เด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง และมีกิจกรรมเลือกอะไรบ้างค่ะ กิจกรรมใหม่ที่คุณครูให้เด็กๆทำนั้นคือกิจกรรมอะไรคะเด็กๆ กิจกรรมใหม่ที่คุณครูให้ทำก็คือ กิจกรรมการต่อเติมภาพตามจินตนาการ ให้เป็นรูปสัตว์ที่เด็กๆชื่นชอบค่ะ และอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะเด็กๆ แล้วกิจกรรมเลือก2กิจกรรมก็คือ 1. กิจกรรม การวาดภาพระบายสีตามจินตนาการ และ 2 กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ งานมอบหมายก็คือให้เด็กๆเลือกทำกิจกรรมใหม่นะคะ กิจกรรมใหม่ก็คือกิจกรรม การต่อเติมภาพตามจินตนาการ โดยให้นำรูปทรงเรขาคณิตที่คุณครูกำหนดให้เด็กๆนะคะ มาต่อเติมภาพเป็นรูปสัตว์ที่เด็กๆชื่นชอบค่ะ เป็นรูปสัตว์อะไรก็ได้ค่ะ หมา แมว หมี แมวน้ำ เสือ ก็ได้นะคะเด็กๆ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนั้นถ่ายรูปและส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมทำงานมอบหมายกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย